สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกท่านเลยจ้า สวัสดีสองท่านลูกค้าวันนี้เข้ามาแล้วนะฝาก
สวัสดีคนดูหลักหน่วย
กดไลค์กดแชร์นะ ลูกค้าวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ หลักหน่วยอยู่เลยนะลูกค้าวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นสะพานบุญบอกต่อสำหรับคนที่อยากมีรถใช้ลูกค้าหลักสิบแล้วลูกค้าวันนี้12ท่านแล้วนะคะวันนี้กดเบอร์โทร10หลักขึ้นมาได้เลยลูกค้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีพี่กนกรัตน์นะคะพี่สุรพลพี่เอ็มพี่ ใจนาดีนะคะพี่พินาพี่อ้วนนะคะพี่ชักปะยางนะคะวันนี้ฝากเบอร์ขึ้นมาล็อกซื้อล็อกโปรโมชั่นได้เลย
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีนะคะ 20 ท่าน 20 คนดูหน้าไลฟ์สดตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่นะฮะ
มีกลุ่มลงกลุ่มไม่มีกลุ่มสามารถแชร์ไปที่หน้ากระดานเฟซตัวเองเลยนะคะ จะ1แชร์2แชร์ก็ได้ลูกค้าขาหรือจะมีใจมากแชร์มากคุยอย่างนี้ดีกว่าลูกค้าขาวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นวันนี้เดียวมีโปร่โมชั่นมานำเสนอนะคะสำหรับลูกค้าที่มี
ใช
plan อยากจะออกรถนะคะ ช่วงนี้ตั้มบีบีคาของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วจ้า
โปรแถมเงินกลับบ้านลูกค้าขาเริ่มต้นที่ 18,000 บาท ลูกค้าเอากลับบ้านไปเลยค่ะ
ใช่นะฮะ
จอง 0 บาทรับเงินกลับบ้าน 18,000 บาท หรือใครอยากจอง 3,000 บาท วันนี้ลูกค้ารับ 30,000 บาทกลับบ้านไปเลยสวัสดี 20 ท่าน
ใช่นะฮะ
20 คนดูที่ดูอยู่หน้าไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดอากาศเป็นยังไงบ้างคุณพี่ขาหนาวหรือยังนะคะ ช่วงนี้ก็ที่นี่เนี่ยเช้าๆก็เริ่มหนาวแล้วนะ
ใช่นะคะ
วันนี้นะคะรถเก๋งจะผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 บาทขึ้นไปกระบะและเจ็ดที่นั่งจะเริ่มต้นที่ 4,000-5,000 บาทและแต่รุ่นและแต่ยี่ห้อที่ลูกค้าเลือกเลย วันนี้ใครสนใจอยากออกรถรุ่นไหนลูกค้าขาช่วยกันคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดียวจะอัพ
ใช่นะคะ ใช่นะฮะ
และเดี๋ยวเดียวกับน้องน้ำผึ้งนะคะ จะพาไปรีวิวหน้าไลฟ์สดกันนะคะ 27 ท่าน 27 คนดูแล้วสวัสดีคนดูทุกๆท่านนะคะ
ใช่จ้า
วันนี้เนี่ยขอคนละ1เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่า
ใช่นะ ฮะ
ID Line ก็ได้ล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ
มาจ้า
เพื่อที่จะได้เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะได้รับสิทธิ์
ล็อกโป
รับโปรโมชั่นล็อกทีมงานไว้ดูแลนะคะ
ใช่นะฮะ
ตอนนี้เนี่ยจะ 30 คนดูแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ มีกลุ่มลงกลุ่มนะ
ใช่ลูกค้า
วันนี้อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวจะพาไปรีวิวแล้วนะคะ
คอมเมนต์ได้เลยจ้า
ลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะ กติกาง่ายๆ ไม่ต้องกดแชร์เยอะค่ะ ขอแค่ฝากเบอร์โทรติดต่อเปิดใจขึ้นมาหน้าไลฟ์สดนะคะ
ใช่นะฮะ
ขอดูอเมร่าหน่อยจ้าวันนี้เดียวมีปี 2018 สีแดงลูกค้าขาสวยมาก
ใช่นะคะสวยมาก สวยมากๆ
นิสสันอเมร่านะคะ ปี 2018 สีแดงจะผ่อนอยู่ที่ 5,000 บาท วันนี้ถ้าสนใจนะคะ
ฝากเบอร์ได้เลยจ้า
เบอร์โทรศัพท์ได้เลย พี่ถั่วน้อยหรือว่าอยากได้ rate เริ่มต้นที่ 3-4,000 เดียวก็มีนะ ฝากเบอร์โทรติดต่อได้เลยสำหรับนิสสันอเมร่านะคะ
ใช่นะคะ
วีออสนะคะพี่ พี่สุพินะคะพี่สุพิหรือเปล่านะคะเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะพี่กิติศักดิ์นิสสันจะเอาเป็นเก๋งหรือกระบะดีคุณพี่ขานิสสันตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากนะ
ใช่นะคะฝากเบอร์ได้เลย ใช่แล้วนะคะ
นิสสันโนตเข้ามาใหม่สวยมากนะคะสีแดงนะคะลูกค้าขาวันนี้ถ้าสนใจเบอร์โทรติดต่อได้เลย28ท่านวันนี้อยากดูรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ลูกค้าฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมาก่อนนะคะเบอร์โทรแล้วก็ตามด้วยรุ่นรถที่สนใจได้เลยเดี๋ยวเดียกับน้ำพึ่งจะพาไปรีวิวทันทีเลยนะคะพี่ถั่วนะคะเบอร์โทรติดต่อได้เลยค่ะ
ฝากเบอร์ได้เลย ใช่นะคะ ใช่นะคะ เบอร์มาได้เลยลูกค้าล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่น
ใช่พี่กิติ
มาแล้ว
มาแล้วหนึ่งสิทธิ์สำหรับวีออสเดี๋ยวเดียพาไปดูวีออสเลยแถวนี้มีไหมแถวนี้เนี่ยน่าจะไม่มีต้องไปโซนด้านนู้นนะคะสำหรับ
ป่ะ น่าจะมี ป่ะ
โตโยต้าวีออสนะคะวันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 3-4,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าค่ะถ้าสนใจนะคะวันนี้เบอร์มาแล้วเดี๋ยวเดียให้ทีมงานเนี่ยส่ง
ใช่ลูกค้า
rate ราคาเริ่มต้นให้นะคะ
วันนี้เบอร์มาได้เลยลูกค้าล็อกเสร็จล็อกโปรโมชั่นนะฮะ
วีโก้ 4 ประตูนะคะพี่ซียะเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะวีโก้4ประตูก็มีนะคะจะเอาเป็นตัว Prerunner หรือตัวเตี้ยนะคะเดี๋ยวมีให้เลือกเยอะมากวันนี้เบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะวีออสคันนี้ก็สวยนะลูก่ค้าค่ะจะได้ไปพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ
ใช่นะจ๊ะ มาได้เลยนี ใช่นะคะคันนี้สวยมาก
หรือถ้าอยากได้แบบโฉมหน้าไม่ได้เชฟปีใหม่ปี 13 ขึ้นอะไรอย่างนี้ได้อยากได้โฉมใหม่ก็มีเดี๋ยวพาไปรีวิว
ใช่นะคะเบอร์มา
ตัวนู้นเลยสวยมากลูกค้าค่ะ
นี่คันนี้สวยมาก
ตัวนี้ก็พอถูกนะคะสำหรับโตโยต้าวีออสเครื่อง 1.5 E นะคะระบบ ABS ค่ะลูกค้าค่ะราคา 299,000 บาทปี 2012 คันนี้จะผ่อนในราคา 5,000 บาทลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับล้อแม็กเลยนะคะวันนี้ถ้าใครสนใจสามารถฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมาได้เลย29
ใช่นะคะ
ท่านพี่ซียะเบอร์โทรติดต่อได้เลยค่ะมาต่อที่นิสสันโนตนะคะ
นี่คันนี้ก็สวย
หลายท่านเนี่ยชอบนะสำหรับรถ ออกแนวแบบรถเก๋ง5ประตูนะคะแต่ชอบแบบแบรนด์นิสสันลูกค้าคันนี้เลยค่ะนิสสันโนตนะคะเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะตัว V นะคะเกียร์ออโต้ราคา 399,000 บาทปี 2019 ปีใหม่มากลูกค้าค่ะจะผ่อนในราคา
สวยมาก
7,000 บาทนะคะ
ใช่นะคะคันนี้สวยมากอ้าวเสียงหาย
ใช่อันนี้โฉมใหม่โฉมใหม่ เสียงหายเหรอ เสียงได้ยินปกตินะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวคุณพี่ลองเช็คที่โทรศัพท์ของคุณพี่อีกทีนะคะพี่สุรพลรีโว4ประตูมีไหมนะคะมีค่ะพี่กนกรัตน์นะคะรีโว4ประตูมีจากเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะ
ใช่นะคะ ใช่เบอร์มาได้เลยนะคะ
มาต่อสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะเครื่อง
นี่คันนี้ก็สวย
1.2 ตัว J Eco ค่ะเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าค่ะเครื่อง 1,200 เนี่ยลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดสบายมากเลย
ใช่นะคะ
เพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆลูกค้าขาราคา 329,000 บาทปี 2014 คันนี้จะผ่อนในราคา 5,000 บาทค่ะ
ใช่แค่ 5,000 บาทนะ
5,000 บาทลูกค้าค่ะ
พี่กิติศักดิ์มาแล้ว
ขอบพระคุณค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวพาไปชม วีออส
ไป
รัวๆเลยนะคะ วีออสแบบมี Defi มาแล้วเอาไหมคุณพี่มี Defi มีวัด boost นะคะสวยมากคุณพี่แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะคะสีขาวมุกโบแมนขาวเหลืองเด้ออาย
นี่สวยมากคันนั้น ใช่นะคะนี่คันนี้สวยมากลูกค้าวันนี้สนใจกดเบอร์ได้เลย
คันนี้เลย ใช่และเป็นล้อแม็กด้วยนะคะลูกค้าคะเดี๋ยวจะรีวิวโซนนี้ก่อนแล้วค่อยไปโซนรถกระบะนะคะ
โอเค
สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเป็น โตโยต้า วีออส นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว J เกียร์ออโต้ค่ะนะคะ สนใจยาริสได้เลยคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดเพิ่มเติม
ใช่นะฮะ
วันนี้ฝากเบอร์มาแล้วรับโปร 18,000 บาทกลับบ้านไปเลยค่ะ
ใช่แล้วลูกค้า
นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขา วีออส ค่ะ เครื่อง 1.5 ตัว J ราคา 349,000 บาท ปี 2015 คันนี้คุณพี่จะผ่อนในราคา
ปี 15นะ
6,000 ได้อะไรไปบ้างสำหรับคันนี้อุปกรณ์ชุดแต่งมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะ ลงล้อแม็กเรียบร้อยแล้วค่ะมี Defi ถึง 6 ตัว
นี่ล้อแม็กนะฮะ
วัดบูธอีก 1 ตัวลูกค้าเอาไปเลยค่ะ อุปกรณ์ชุดแต่งมาแบบไหนเราให้ไปแบบนั้นเลย
ใช่แล้วลูกค้า
นะคะอ่ะ อเมร่า
ป่ะ
สีแดงคันนี้ยังไม่
คันนี้นี่สวย
ได้รีวิวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ยังไม่ได้รีวิวเลย
นะคะสวยลูกค้าค่ะคันนี้สีแดง สีแดงแบบออกแบบเลือดหมูเลือดนกนะเขาเรียกสีเลือดเอียงค่อยกับบูนะคะ <laughs> อ่ะคันนี้นะคะลูกค้าขานิสสันอเมร่านะคะ เครื่อง 1.2 ตัว e Sport นะคะ ลูกค้าขา
สวยมาก
เกียร์ออโต้ราคา 329,000 บาทเท่านั้นเองปี
ใช่นะฮะ
2018 จะผ่อนในราคา 5,000 ลูกค้าขาอันนี้โฉมใหม่โฉมปี
นี่สวยมาก
2018 เลยและที่สำคัญล้อแม็กเดิมจากศูนย์นิสสันเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้อยากได้สภาพนางฟ้านะคะ
ใช่แล้วฮะ
เดียนแนะนำเลยที่นี่มีทุกคันนะคะสำหรับสภาพนางฟ้า
ใช่แล้ว
และที่สำคัญลูกค้าจะได้ในเรทราคาเบาๆนะคะวันรับรถจะได้นางฟ้ายิ่งกว่านี้ค่ะลูกค้าค่ะนะคะรอไฟแนนซ์อยู่จ้าโอเค
ใช่แล้วนะคะวันนี้ฝากเบอร์ได้เลย
พี่สมศรีนะคะ พี่กนกรัฐมาอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าค่ะวันนี้ใครอยากล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นรีบฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ ID Line หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ใช่นะฮะ เบอร์มาได้เลยจ้า
อย่ารอช้าลูกค้าขาเจ็ดที่นั่งก็มีเยอะมากนะคะ วันนี้ถ้าสนใจฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ ID Line ขึ้นมาหน้าไลฟ์สดของเราก่อนนะคะ
ใช่นะคะวันนี้กดเบอร์ได้เลย
เพื่อทำการล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นนะคะนิสสัน วีออสเนี่ยตระกูลนี้จะผ่อนถูกนะ
ใช่ลูกค้า
สำหรับนิสสันแล้วก็มิราจมิซูอะไรประมาณนี้ลูกค้าขาผ่อนถูกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้ฝากเบอร์ได้เลยนะคะ
นะคะ อ่ะ ใช่คันนี้สักหนึ่งคันนะคะสำหรับมิตซูบิชินะคะมิราจคันนี้ลูกค้าขา
นี่สวยมาก
สวยมากมิตซูบิชิมิราจนะคะคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 349,000 บาทปี 2019 อีกแล้วลูกค้าขา
ใช่นะฮะ
ปี 19 ลูกค้าขาได้ปีใหม่มากๆ วันนี้ได้เรทราคาเบาๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ
ใช่แล้วนะจ๊ะ
ID Line และ ID Line ได้เลย
ID Line นะ ID Line
ID Line ได้เลยวันนี้ 19ท่าน 19 คนดู
มา
ใครอยากดูรถกระบะวันนี้นะคะ ส่งเสียงขึ้นมา
ใช่ลูกค้านะคะอยากดูรถกระบะพิมพ์ขึ้นมาได้เลยลูกค้า18ท่านอย่างเงียบนะพี่อรุณพี่นกยูงนะคะวันนี้กดเบอร์โทรล็อกสิล็อกโบของตัวเองได้เลยจ้า
ใช่ ใช่ลูกค้าคะ
มีไหมฮะ
ถ้าลูกค้าพลาดสิทธิ์พลาดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้รับการบริการดีๆจากทางเต็นท์ตั้มพีพีคาของเราอย่างแน่นอน
ใช่
และที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะสำหรับใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้ลูกค้าขาฝากเบอร์มาได้เลยเบอร์1เบอร์นะคะ
ใช่แล้ว
สามารถล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นได้ทุกสิทธิ์เลยนะคะ
ใช่แล้วลูกค้า
และที่สำคัญลูกค้าขาวันนี้นะคะเดียมมีโปรโมชั่นนะคะ การรับประกันที่ยาวนานสูงสุดถึง 12 ปี
ใช่นะฮะ
120,000 กิโลเมตรลูกค้าขาโอ้โหทำไปได้รับประกัน
ทำไปได้
นะคะการรับประกันของเราดีสุดจัดลูกค้าค่ะรีบฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมานะ
ใช่นะเบอร์มาได้เลยลูกค้าคอมเมนต์ขึ้นมาอุ้ย
ลูกค้ารีบคอมเมนต์ขึ้นมาหน้าไลฟ์สดของเรานะแม้คุณน้ำพึ่งอยากไลฟ์กล้องหน้าก็มาบอกค่อยดีๆเนาะนะคะวันนี้ใครสนใจรถกระบะรีบคอมเมนต์ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักหรือแบรนด์รองวันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ราคาเบาๆทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ21ท่าน
ใช่นะ ใช่นะ
โอ้ยเหมือนเคยคุยคนเดียวเนาะสู
ลูกค้าช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงนะเพราะว่าลูกค้าถ้าไม่คอมเมนต์นะไม่รู้จะพาไปดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะจ๊ะ
แม่นอีหลีนะคะลูกค้าขามือนี้สนใจรีบฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยค่ะต่างจังหวัดออกได้แน่นอนค่ะลูกค้าค่ะเพราะวันนี้เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้าน
ใช่นะ ใช่ ถูกต้องนะฮะ
บอกแล้วไงเราทำไปได้นะคะเราทำได้ทุกอย่างค่ะลูกค้าค่ะเพียงแค่วันนี้เปิดใจฝากเบอร์โทรภาพแตกใช่แล้วค่ะคุณพี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตช่วงนี้ขัดข้องบ่อยๆนะคะ
ใช่นะฮะ ไม่ค่อยดีนะฮะใช่นะจ๊ะ
อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แอดมินก็ไม่ค่อยจะดีค่ะช่วงนี้พูดจาติดๆขัดๆ
ใช่นะพี่เก๋บอกว่าสนใจรถเก๋งค่ะ
สนใจรถเก๋งพี่หนูเก๋นะคะเคยฝากเบอร์มาแล้วมีทีมงานติดต่อกลับหรือยังถ้ายังพี่ฝากเบอร์มาใหม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูประสานงานทีมงานให้นะคะอย่ารอช้าคุณพี่ขาถ้าวันนี้ยังไม่มีทีมงานติดต่อกลับแจ้งมาเลยแอดมินเดี๋ยวแอดมินขอด่วนไปให้นะคะเบอร์ทุกเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์ด่วนสำหรับเราลูกค้าค่ะเบอร์ไลฟ์สดถ้ายังไม่มีทีมงานติดต่อกลับคุณพี่เบอร์โทรติดต่อมาค่ะเดี๋ยวหนูประสานงานให้นะ
ใช่นะฮะ ใช่ ใช่นะคะเบอร์มานะจ๊ะ
พี่หนูเก๋เบอร์โทรติดต่อมาเลยนะคะกล้องไม่ชัดพี่บุญเชิดตอนนี้ชัดหรือยังจ๊ะ
ลูกค้าภาพมันจะแตกนิดนึงพี่บุญเชิดฝากเบอร์ขึ้นมาดีกว่านะ
ใช่ ใช่ถ้าอยากเห็น
พี่เก๋ด้วย
รูปรถชัดๆนะคะหรือว่าอยากคุยแบบรายละเอียดเลยวันนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อมาได้เลยนะคะภาพไม่ชัด
ใช่ ฝากเบอร์ได้เลยนะคะวันนี้ฝากเบอร์ขึ้นมา
โอ้ยคอยสิเดินไปจังสายทางใดเนาะ
ล็อกสิล็อกโปรได้เลยลูกค้าภาพอาจจะไม่ชัดเจนพี่บุญเชิดขอเบอร์โทรศัพท์จ้ะ
แต่โปรโมชั่นค่อยชัดเจนแน่นอนด้วยค่ะ
ใช่นะคะลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นให้กลับบ้านนะ 18,000 บาทนะจ๊ะ
ใช่ หรือจะเลือกรับ 30,000 บาทลูกค้าขาได้ทั้งหมดค่ะได้ทุกโปรโมชั่นค่ะวันนี้ถ้าสนใจรีบฝากเป็นเบอร์โทรหรือ
ใช่นะฮะ
ID Line ได้เลย
เบอร์มาได้เลยจ้า
สำหรับคันนี้ Toyota Fortuner นะคะลูกค้าขาเครื่อง
นี่สวยมาก
2007 นะคะราคา 479,000 บาทปี 2012 จะผ่อนในราคา 8,000 คุณพี่สวยมากคันนี้การรับประกันเท่าเทียมกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ 12 ปีนะคะโอเคพี่หนูเก๋มาอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวหนูเร่งประสานงานทีมงานให้เลยนะคะ
ใช่นะฮะ นี่นะฮะ ใช่นะคะ
คันนี้ลูกค้าค่ะการรับประกัน 12 ปีนะคะดาวกี่บาทครับนะพี่ภาษาญี่ปุ่น
พี่ภาษาญี่ปุ่น
ค่อยอ่านบ่ออกนะคะดาวกี่บาทวันนี้เบื้องต้นนะคะดันโปร9 บาทให้ทุกเคสค่ะ
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนะคะหนูดันโปร9 บาทให้ทุกเคสแต่ว่ากติกาต้องมีอยู่ว่าลูกค้าฝากเบอร์โทรติดต่อหน้าไลฟ์สดเท่านั้นนะคะถึงจะได้
ใช่นะฮะ
รับสิทธิพิเศษนี้ไปนะคะดัน9 บาทให้และที่สำคัญวันนี้แถมเงินกลับบ้านให้อีก
18,000 บาทจ้า
18,000บาทนะคะสำหรับคนที่สนใจอย่าจอง0 บาท
ใช่นะฮะ
ส่วนใครอยากจอง 3,000 บาทนะคะเงินจองเราคืนให้ในวันรับรถนะคะแล้วก็รับเงินกลับบ้านไปด้วย 30,000 บาทนะคะคุณพี่คะ
ใช่แล้วลูกค้
22 ท่านอยากฟังรายละเอียดกติกาเพิ่มเติมวันนี้รีบฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมารถของเดียไม่ได้มีแค่โซนนี้นะ ที่นี่เนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันสนใจวันนี้รีบฝากเบอร์อยากดาว
ใช่
9 บาทรีบฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดค่ะลูกค้าค่ะนะคะ
ใช่นะคะ
มาแล้ว1 สิทธิ์ยังไม่มีติดต่อ
มาแล้วนะจ๊ะ ให้ด้วยครับ
อ๋อ ยังไม่ติดต่อเลยต่ออ๋อประสานให้ด้วยนะคะ พี่วาสนาหนูขอเบอร์อีกหนึ่งรอบจ้า
ใช่นะคะพี่วาสนานะคะ
พี่วาสนาเบอร์มาเลยนะคะ เดี๋ยวหนูประสานงานทีมงานให้นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะลูกค้าค่ะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่มีทีมงานติดต่อกลับนะคะ เราต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริง
ใช่
ๆนะคะ
ถูกต้องครับ
ฝากเบอร์มาใหม่พี่นะคะ เดี๋ยววันนี้มีทีมงานติดต่อกลับแน่นอนนะคะ
ใช่นะฮะ
สะดวกเวลาไหนนะคะ ทีมงานติดต่อไปนะคะ ลูกค้าแจ้งทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ว่าพี่สะดวก5 โมงเย็นได้ไหมเลิกงานเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ
ใช่นะฮะ
ได้เลยเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปใหม่ในเวลา5 โมงนะคะ วันนี้ลูกค้าแจ้งกับทีมงานได้เลยนะคะ
พี่วาสนามาแล้วอีกหนึ่งสิทธิ์
ขอบพระคุณค่ะ เอาวันนี้เราไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะพี่น้องต่ายมาอีกหนึ่งสิทธิ์จ้าขอบพระคุณค่ะ
มารัวๆนะฮะ
ลูกค้าคะอ่ะ19ท่านจะขอรีวิวไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ใครอยากฝากเบอร์ล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นลูกค้าฝากเบอร์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ
ใช่นะจ๊ะ นี่คันนี้สวย
เป็น Ford Ranger Open โอ้ย
<laughs> โอ เพน
Open Cab นะคะ ลูกค้าขาเครื่อง 2002 ราคา 459,000 บาท ปี 2019 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ สวยมากลูกค้าขาตัวยกสูง
ใช่นะฮะ
Open Cab นะคะ ภายด้านในกว้างขวางมีวัดบูธมาแล้ว 1 ตัว
ใช่นะจ๊ะ
นะคะ สวยมากลูกค้าขาใครอยากชอบคันนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ
สวยมาก
ID Line หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะมาต่อสำหรับแบรนด์หลักนะคะได้เลยค่ะ
ใช่นะฮะ ป้าย
ก่อนเที่ยงได้เลยพี่หนูเก๋เดี๋ยวระหว่างไลฟ์สดอยู่อาจจะมีทีมงานโทรหาพี่เลยนะคะ
ใช่นะคะวันนี้กดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะฮะ
ใช่ มาต่อสำหรับคันนี้
นี่คันนี้สวยมาก
สวยมากลูกค้าขาบอกแล้วแค่อุปกรณ์ชุดแต่งแล้วเนี่ย มาแบบไหนให้ไปแบบนั้นนะคะ ไม่ถอดอะไรออกแน่นอนนะคะ
ใช่นะฮะ
แต่ว่าจะทำความสะอาดให้ตรวจเช็คทุกจุดให้ใช้งานได้ปกติ
ใช่แล้วนะคะ
ให้ใช้งานได้ครบ100%เหมือนรถยนต์ป้ายแดงเลยคุณพี่ขานะคะ4ประตูนะคะ สนใจฟอร์ดแดง4ประตูเปล่า4ประตูจะเป็น Open Cab นะคะคุณพี่
ใช่นะฮะ
จะเป็น cab เปิดได้ Open Cab นะคะ ลูกค้าขาถ้าวันนี้อยากได้ 4 ประตูนะคะ พี่โอปอนะคะ พี่โอปอเบอร์โทรติดต่อได้เลย
ใช่จ้า
พี่โอปอถ้าอยากได้เป็นตัว4ประตูน่าจะมีนะ
มี
มี
เคยเห็น
เดี๋ยวออเดอร์เข้าให้ได้นะคะ ลูกค้าค่ะพี่โอปอเบอร์โทรได้เลย ก่อนเที่ยงได้ไหมคะได้เลยคุณพี่น้องต่ายนะคะ
ใช่นะฮะ
เดี๋ยวหนูให้ทีมงานติดต่อไปนะคะ ลูกค้ารอสายทีมงานได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขอด่วนทุกเบอร์นะคะสำหรับรอบไลฟ์สดของเรา23
ใช่นะฮะ
ท่านนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ
มาจ้า นี่
เป็น โตโยต้า Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 ตัว E ระบบ ABS นะคะ ลูกค้าคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมล้อแม็กนะคะถึง 4 ล้อเลยปี 2015 นะคะจะผ่อนอยู่ที่
สวยมาก
8,000 บาทค่ะ ลูกค้าขาวัดบูธ1ตัว Defi 6 ตัวนะคะ สวยมากลูกค้าขาคันนี้
ใช่นะฮะเบอร์มาได้เลยนะคะจ๊ะ
พี่หนูเก๋บอกว่า เก๋งผ่อน 3-4 พันมีไหมคะโปรนี้มีค่ะ ตอนนี้นะคะรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อของเราจัดโปรนี้อยู่ค่ะคุณพี่ขาวันนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าซื้อคันนี้แล้วจะได้โปรนี้ไหมได้ทุกคันค่ะลูกค้าขาเพียงแค่ฝากเบอร์มานะคะ
ใช่นะคะ ใช่นะคะวันนี้กดเบอร์ได้เลยนะคะ
ใช่สนใจฟอร์ดสีแดงเกียร์ออโต้นะคะพี่โอปอเบอร์โทรติดต่อได้เลยคันไหนนะคะถ้ายังไม่มีเข้ามาเราสามารถออเดอร์เข้าให้ลูกค้าได้นะคะวันนี้เนี่ยมาเซ็นสัญญานะคะรู้เครดิต
ใช่นะคะ
ไม่เกินภายในวัน
ใช่
เอกสารครบรู้ผลภายในวันแน่นอนลูกค้าค่ะ23 ท่านนะคะใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ถ้าสนใจอยากจะมีรถใช้ลูกค้าค่ะเบอร์โทรติดต่อหรือ ID Line หน้าไลฟ์สดได้เลยวันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะโปรแถมเงินกลับบ้านนะคะรับไปเลยค่ะฟรีๆ
ใช่แล้วลูกค้า
18,000 บาทลูกค้าค่ะ
ถูกต้องจ้า
สามารถนำไปเป็นส่วนลดพี่โอปออันนี้ ID Line ใช่ไหมพี่
น่าจะใช่
พี่โอปออันนี้ ID ดู
ID
พี่โอปออันนี้
ID นะ
ID Line คุณพี่เนาะนะคะได้เลยคุณพี่ขาได้โปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าขา
ใช่นะจ๊ะ
อีซูซุดีแม็กปี 2020 โอ้โหทำไปได้อีกแล้วคุณน้ำผึ้ง
นี่สวยมากคันนี้ ทำไปได้
สำหรับคันนี้นะลูกค้าขาเป็น อีซูซุดีแม็กนะคะไลน์นะคะกลางวันถึง2 ทุ่ม โอเคได้จ้า
ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้เลยนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าวันนี้ใครที่ไม่สะดวกเบอร์โทรก็พิมพ์
ใช่
ID ไลน์ได้นะ
พิมพ์ ID Line ได้เลยไม่สะดวกรับสายฝากเบอร์มานะคะเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อผ่านไลน์ก็ได้ค่ะคุณพี่คะ
ใช่นะคะ ถูกต้องนะจ๊ะ
สำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะ Isuzu D-Max Space Cab ค่ะราคา
สวยมาก
589,000 บาทปี 2020 นะคะ
สวยมาก
ปี 20 นะคะหรือ
นี่ดูได้เลย
ใครไม่ชอบบอกใครบอกว่าไม่ชอบหรอก D-Max อะถึงจะเป็นปีใหม่ฉันชอบมิซูมีปีใหม่ๆไหมล่ะปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยเอาปีหน้าเลยไหมลูกค้าคะ
นี่นะปีหน้า ปีหน้า
บอแมนนะคะนี่4ประตูคันนี้สวยมากนะคะข้างหน้าถึงเขาจะเป็นปาเจโร่แต่เขาคือไทรทันเด้อค่ะ
นี่ ใช่นะสวยมาก
เขาน่าจะไปติดสติกเกอร์เหมือน นะคะเขานี่ก็จะ มี MG พอโอ้ยคุณพี่ MRK MG มีผ่อน 30,000 จากพี่ MRK เบอร์โทรติดต่อได้เลย MG นะคะเก๋งจะอยู่ที่
ใช่นะฮะ
4,000 กระบะอยู่ที่ 6,000 นะคะวันนี้เบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะพี่
ใช่
MRK เบอร์โทรติดต่อมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้สำหรับคันนี้ค่ะเป็น
เบอร์มานะจ๊ะ
Mitsubishi Triton Double Cab ค่ะหรือว่าตัว
สวยมาก
4 ประตูนั่นเองลูกค้าหาภาพแตกอีกแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะรีบรีวิวให้ละกันลูกค้าค่ะราคา 619,000 บาทค่ะปี 2020 ตัวยกสูงสวยมาก
สวยมากนะคะคันนี้
ของจริงคือเท่มากหล่อมากคุณพี่ขานะคะถ้าเป็นลูกสาวก็สวยเลยถ้าเป็นลูกชายก็คือแบบหล่อมากนะคะลูกค้าค่ะ22
ใช่นะฮะ ใช่ หล่อเลย
ท่านพี่ MRK เบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะ
เบอร์มาได้เลยจ้ะลูกค้าวันนี้นะคะให้ติดเฉพาะลูกค้าหน้าไลฟ์สดนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราบังคับเองนี่
มา
MG คันนี้ 6,000 บาทคุณพี่
ไม่สวยมาก
ปี 2020 นะผ่อนถูกมากเดี๋ยวว่าเป็นปีใหม่แล้วก็ผ่อนเบามากสำหรับคันนี้ MG Extender นะคะราคา 379,000 บาท
ใช่นะคะ
ผ่อน 6,000 บาทค่ะ ปี
6,000นะคันนี้
2020 นะคะ สวยมากนะคะ
20
ลมหนาวเริ่มมาแดดจ้า
โอ้โหลมหนาว
ลมหนาว
ลมหนาวละ
มาตอนตี 5 ส่วน8
พี่เก๋บอกว่าดูเก๋งหน่อยค่ะ
โมงเช้านั้นอากาศร้อน เก๋งได้เลยนะคะ
นี่เลย รถเก๋งมีเยอะมากลูกค้า
ใช่จะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่โซนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่
คุณพี่
ถูกต้องส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
รถของเราเนี่ย รอบเต็นท์เลยคุณลูกค้าค่ะ วันนี้ถ้าใครสะดวกเดินทางนะคะ อยากเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ ที่นี่เป็นสาขาใหญ่ค่ะ
โอ้ย
ก็เย็นอยู่นะ
เย็น
อยู่ที่คลอง 14 ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ใช่นะคะ
วันนี้ถ้าสนใจอยากมีรถใช้นะคะ เบอร์โทรติดต่อหน้าไลฟ์สดค่ะ แล้วก็รับโปรโมชั่นโปรแถมเงินกลับบ้านกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว
18,000 บาท การรับประกันยาวนานสูงสุดในประเทศไทยนะคะ ที่ 1 เลยลูกค้าขาในตอนนี้นะคะ 12 ปีค่ะ
ใช่นะฮะ
120,000 กิโลเมตรนะคะ และที่สำคัญบริการหลังการขายของเรานะคะ มี call center นะคะ ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะบริการรถยกรถลากรถสไลด์เติมน้ำมันฉุกเฉินก็มีลูกค้าค่ะ
24 ชั่วโมงเลย ใช่นะฮะ
วันนี้บอกแล้วว่าที่นี่ทำไปได้ทุกอย่างค่ะ
ทำไม่ได้นะ
ใครยังไม่ฝากเบอร์รีบฝากเบอร์โทรติดต่อนะฮะ
ทำไม่ได้ รีบเลย มีไหมลูกค้าพี่มาเคขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
พี่นุเกะบอกว่าอยู่ตังค่ะเดินทาง ลำบากมาก
อ๋อลูกค้าไม่เป็นไรวันนี้ไม่สะดวกเดินทางนะคะ
ลำบากค่ะ
เดี๋ยวเราดูรถกันผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าดูออนไลน์ไม่เห็นภาพจริง มันจะดีหรือเปล่ามันจะตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่าวันปล่อยนะคะ ลูกค้าค่ะเราเก็บรายละเอียดให้ทุกคันทุกซอกทุกมุมนะคะ
ใช่
เราเก็บรายละเอียดให้และที่สำคัญตรวจเช็คให้ทุกจุดก่อนวันปล่อยนะคะ ลูกค้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้นะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านค่ะ ลูกค้าค่ะสบายใจได้เลย
ใช่นะฮะ
นะจ๊ะคันนี้ก็สวยนะวีโก้
มา นี่คันนี้สวยลูกค้าสวยจริงๆ
นะคะ 3045 ชอบอ่ะ มันดูเป็นเลขแบบ
สวย
3045 นะคะสำหรับคันนี้อ่ะลูกค้าขาวีโก้สมาร์ทแคปค่ะ เครื่อง 2.5 ตัว J นะคะ เกียร์ manual ค่ะ ราคา 369,000 บาท ปี 2013 จะผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทจ้า ล้อแม็กลงเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งเบาๆนะคันนี้นะคะ
ใช่นะฮะ
มีซิปแบบ
นี่ดูแล้วแม็กนะคะคันนี้
แต่งเบาๆนะคะ ลูกค้าขาวันนี้ใครสนใจ รีบฝากเบอร์โทรติดต่อได้เลย ตรงนี้ก็เย็นอยู่นะ
ใช่นะคะวันนี้ฝากเบอร์ได้เลยจ้า
นี่ คือเป็นคนชอบ วีออสนะ
We are
ใช่ วีออสคันนี้คือแบบโฉมหน้าเขาเป็นโฉมใหม่ แล้วคือแบบสภาพใหม่
สวย
ล้อแม็กเดิมจากศูนย์เลยลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น โตโยต้า วีออส เครื่อง 1.5 ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 349,000 บาท ปี 2014 คันนี้ผ่อน 6,000 บาทลูกค้าค่ะ
แค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่นิคมมาแล้ว
ใช่พี่นิคมมาอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วขอบพระคุณค่ะลูกค้าขา 6,000 บาทนะคะ เอาไปเลยค่ะ สภาพนางฟ้าทุกจุด
นี่
อันนี้เนี่ยทำการชงแบบครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่นะฮะ
นะคะเดี๋ยววันรับรถเนี่ยจะได้ใหม่กว่านี้อีกนะคะ ลูกค้าขารอรับได้เลยค่ะสำหรับใครเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ
ใช่นะฮะ
รอรับได้เลยสวยมากคุณพี่ขามองด้วยตาเปล่าคือสวยกว่าในกล้องอยู่แล้วแหละ
สวยจริงๆคันนี้ ใช่นะฮะ
นะคะสนใจเบอร์โทรติดต่อมาจ้า
เบอร์มาได้เลยลูกค้ามีเบอร์เพิ่มเติมไหมลูกค้า 29 ท่านวันนี้รีบฝากเบอร์เข้ามาล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นก่อนนะคะแถมเงินกลับบ้านสูงสุด
ใช่ ใช่
30,000 บาทเลยนะ
30,000 บาทลูกค้าขามาต่อนะใครชอบวีออสนะคะคันนี้ก็ผ่อนเบานะคะอยู่ที่
นี่
5,000 บาทนะคะ วีออสเครื่อง 1.5 ตัว E เกียร์ออโต้ค่ะราคา 249,000 บาทค่ะปี 2009 ผ่อนอยู่ที่ 5,000 นะคะดูเก๋งผ่อน 4,000 หน่อยค่ะ
นี่แค่ 5,000 บาท
4,000 จะเป็นตัว MG แล้วก็นิสสันมาร์ชนะคะนิสสันมาร์ชแล้วตัวไหนได้อีกนะวีออส
ใช่นะคะ คันนี้ได้ไหม
มีอีกคันหนึ่งตรงนู้นนะคะก็จะผ่อนอยู่ที่
ป่ะ 4,000 บาท
4-5,000 บาทนะคะลูกค้าขาวันนี้ถ้าสนใจพี่หนูเก๋ฝากเบอร์มาแล้วเดี๋ยวหนูให้ทีมงานส่งรูปและรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะฮะ ฟิล์มหลุดไปแล้วอะ
ตรงไหนอะ
ฟิล์มนาฬิกาฉัน
10 นาฬิกาอ่ะลูกค้าวันนี้นะคะฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะใครที่สนใจนะเพลงดับ
ใช่ ใครสนใจนะคะรีบฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมาหน้าไลฟ์สดของเรานะคะเราก็จะเดินรอบเต็นท์ถึง3รอบแล้วตอนนี้
เพลงดับอ่ะ
ตรงนี้รอบที่2แล้ว
ใช่นะคะวันนี้กดเบอร์ได้เลยลูกค้ารีบเลยนะคะล็อกสิทธิ์ล็อกโปร
ใช่ รีบเลย
ของตัวเองนะฮะ
แอคคอร์ดคันนี้สวยมาก
นี่คันนี้สวยมาก
ทรงผู้บริหารสุดๆใครชอบ
สวย งาม
สวย งามหน้ายาวอย่างนี้นะคะ
ยาวมาก
สวยอ่ะคันนี้นะคะมีเสน่ห์คันนี้นะคะใครสนใจเบอร์โทรได้เลยนะคะเอาไปจ้าตรงนี้มันมืดจ้า
ใช่ตาไฟสวยมาก ป่ะ ไปตรงนู้นบ้าง ลูกค้าวันนี้นะคะกดเบอร์โทรขึ้นมาได้เลย
ไปตรงนู้นบ้าง ไปดู MG ที่ผ่อน 4,000 ดีกว่าคุณพี่
ป่ะ
นะคะคันนี้ก็ผ่อน 4,000
นี่คันนี้ 4,000บาท
คันนี้ 4,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชเครื่อง 1.2 ตัว S นะคะเกียร์ธรรมดาราคา 259,000 บาทปี
นี่ถูกมาก
2017 นะคะผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ฝากเบอร์จ้า
ใช่ถ้ายืดปีก็จะผ่อนอยู่ที่ 4,000 นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่นะฮะ
ฝากเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะสำหรับรอบแรกเราจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะคะ
โอเคนะลูกค้าวันนี้
คุณน้ำพึ่งล่วงหน้าไปก่อน
23 ท่านแล้วลูกค้ารีบกดเบอร์โทรขึ้นมานะคะพี่จะได้ไม่ลืมกันพี่ชัยวัฒน์พี่อรุณนะคะฝากเบอร์โทรขึ้นมาได้เลยนะคะพี่วีรศักดิ์ด้วยล็อกสิทธิ์ล็อกโปรแถมเงินกลับบ้านนะคะ
ใช่
18,000 บาท
8,000 บาทค่ะ ลูกค้าวันนี้กี่เบอร์แล้วทีมงานตอนนี้เรารับไปกี่สิทธิ์แล้วนะคะ
ทีมงาน ตอนนี้กี่เบอร์โทร
คือเดินไปไหนบ่ได้เลย
ไปมาหมดแล้ว
รถเยอะมาก ใช่ไปมาทุกซอกทุกมุมแล้วลูกค้าค่ะ ต้องขอเวลาสักครึ่งวันไลฟ์สดหนึ่งรอบนะเราจะดูรถทุกคันในเต็นท์ของเรานะคะ
นี่ ใช่นะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก
ใช่เยอะมากนี่ MG ผ่อน 4,000 บาทปี 17 ไม่ได้ปีไก่กาด้วยค่ะ
ใช่นะคะปีใหม่ด้วย
MG 3 นะคะเครื่อง 1.5 ตัวดีเกียร์ออโต้ค่ะราคา 269,000 บาทปี 17 ผ่อน 4,000 บาทค่ะ
นะผ่อน 4,000 บาทจ้าเบอร์มาได้เลยนะครับ
ใช่ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะวันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะมีรถใช้ในราคา 9 บาทลูกค้าค่ะกติกาง่ายๆทำได้หน้าไลฟ์สดนะคะฝากเบอร์โทรติดต่อหรือ ID Line ขึ้นมาได้เลยนะคะวันนี้เนี่ย
ใช่นะคะ
เราจะนับที่ 10 วินาทีสุดท้ายแล้ว
10แล้วว้าว โอ๊ยอายโอ๊ยอายวะ
10 วินาทีสุดท้าย
โทรศัพท์จะร่วงโทรศัพท์จะร่วง
10 วินาทีสุดท้ายสำหรับการไลฟ์สดในรอบนี้นะคะ
มา ใช่นะ10 วินาทีสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
มาตามเสียง
มีไหม
มาตามเสียงนะคะลูกค้าขาเอาวันนี้10 วิสุดท้ายนะคะสำหรับ
อุ้ยร้องเลยอันนี้
ไม่ชอบกรีด
อะไรวะจะกรี๊ดทำไมวะ
สำหรับรอบไลฟ์สดรอบนี้นะคะลูกค้าขารีบฝากเบอร์โทรติดต่อขึ้นมา
ใช่นะฮะ รีบเลยมีเบอร์เพิ่มเติมไหมทีมงานตอนนี้กี่สิทธิ์แล้วนะคะจะได้นับสิทธิ์โมชั่นรับสิทธิ์โมชั่น
ใช่ เดี๋ยวเราจะนับ10 วินาทีสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้าขา10ค่ะ
10
มาแล้วพี่ชัยวัฒน์นะคะมาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะ
พี่ชัยวัฒน์มาแล้ว 1,200,000 รถไอ้1,200,000
9ค่ะ
9
มันเยอะแก8ค่ะ
8คันทั้งวัน
หางมันงุ้มเขานะ7แล้ว
7
6
6ครับ
5ครับ
5แล้วจ้า
4ครับ
4นะสไปร์นะลูกค้ามีใครจะฝากเบอร์เพิ่มเติมไหม
3 ค่ะ
3 3
ก็คือเบอร์38ก็จะใส่สบายไว้
3
2ค่ะดูมันเหลือดิ
2อันนี้เท่าไหร่นี่
39
2
เบอร์นะ
ใช่
1นะคะอ๋อมาแล้วพี่หนึ่งสิทธิ์นะคะพี่กริมขอดูวีโก้แชมป์สีม่วงหน่อยครับวีโก้แชมป์สีม่วงไม่ได้อยู่สาขานี้แล้วนะคะ
อ๋อ ใช่แล้วจ้ะ
พี่ วิชาริตนะคะถ้าสนใจเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะคะ
เบอร์มาได้เลยพี่อะไรเนี่ยกาลีมะ
พี่การิมานะคะมาอีกหนึ่งสิทธิ์แล้วนะคะตอนนี้เหลือ1ค่ะ
1
และ
หมดเวลา
สำหรับการไลฟ์สดในรอบนี้แล้วนะคะลูกค้าค่ะท่านใดฝากเบอร์ไม่ทันฝากติดตาม 11:30 นและบ่าย 2นะคะแล้วก็
ใช่
รอบ 4 โมงเย็นด้วยนะคะวันนี้จะเจอกับทีมงานท่านไหนนะคะติดตามไว้เลยแล้วก็
16 นาฬิกา
อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า
ใช่นะ บ๊ายบาย